แต่ถ้าถ่ายเอกสารอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมใบขับขี่
ถ่ายเอกสารได้ไงอ่ะ
เอกสารถ่ายมา
เอกสารมันก็มีการปลอมแปลงได้เหมือนกันคุณจะเอาหน้าใครไปใส่แล้วนั่นก็ได้เหมือนกันนะ
อ๋อ ได้มันเช็คมันเช็คได้ไหมผมถามก่อนมันเช็คได้ไหม
อ่ะ ถามว่า ถามว่าพี่เช็คแล้วพี่ก็เช็คได้พี่เช็คในระบบแต่ถ้าเป็นถ้ามันเป็นกรณีมีการปลอมแปลงเอกสารมันก็ไม่ได้ถูกไหมถ้าเกิดสมมติเราคนถ้าคุณบอกว่าถ่ายเอกสารได้อย่างนี้เอาหน้าใครเอาหน้าใครมาใส่เอาหน้าคุณแล้วก็นั่นไปได้สิ
ครับเพราะว่า ใช่ครับใช่ครับ ครับ
อันนี้อันนี้คือประเด็นที่จะบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะนั่นได้แต่ถ้าจะให้เขาเช็คว่าจริงจริงเป็นข้อมูลของคุณจริงไหมเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
มันก็ดูได้จากไอ้นี่
ใช่ครับเพราะว่าผมไปเจอที่ทรงธรรมนะตำรวจอะไรพวกนี้เขาก็เช็คประวัติเราได้หมดว่าบัตร
คุณแสดงได้ อ่า ใช่
ใบขับขี่เราจริงไหมเลยแต่
ใช่พี่จะเช็คก็ได้
พี่เป็นคนขนส่งเองผมเอาเอกสารให้พี่เช็คให้ผมไม่ได้
คุณนั่งคุณนั่งก่อนคุณนั่งก่อนคุณนั่ง
อ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรครับอยู่ห่างกันก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
เออคุณนั่งเลยคุณนั่งเลยนั่งห่างๆก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร
อ่า ครับ
เพียงแต่ว่าอย่างเงี้ยไม่ใช่พี่ถามว่าพี่เป็นขนส่งอ่ะถามว่าพี่ได้พี่เช็คได้พี่โทรเข้าขนส่งพี่ก็เช็คได้เลย
ไม่ใช่ใช่ไหม ครับ อ่าอะไรอะไรอะไรผมก็เลยว่า
แล้วแล้วพี่จะเสียเวลาทำไมในเมื่อคุณต้องพกพาไปแยกอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อพี่พี่เสียเวลาใช่ไหม
เอา คุณอะไรอ่ะคุณหาเรื่องเหรอคุณจะคุณคุณคุณจะมาคุณอะไร
ไม่ใช่ไม่ได้หาเรื่องนะฟังก่อนนะผมไม่ได้หาเรื่องนะ
คุณถ่ายรูปคุณอะไรเดี๋ยวถ้าฉันโชว์
เอาเลยครับตามสบายครับแต่ว่าผมผมก็ตรวจสอบตามกฎหมายแล้วไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ่าถ้าเอาไปคุยกันเอาพี่พี่พี่ฟ้องพี่ฟ้องคุณอยู่แล้วกันแต่จริงๆมันมี
ครับ
smart ให้
ครับ
นะ ดี แอล ที เนี่ย ดี แอล ที Smart License เนี่ยให้โหลดคุณอยู่แล้วคุณสามารถโหลดได้อยู่แล้วนะคุณสามารถนั่นมาแล้วคุณจะมีข้อมูลในของคุณเนี่ยทั้งหมด
ครับ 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 อ่าฮะ
เออ ฮะอย่างนี้ถ้าคุณถ่ายเอกสารมา ใครเอาหน้าใครมาใส่แล้วนั่นได้
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมถามหน่อยเนี่ยเนี่ยพี่คนนี้เป็นใครพี่ครับมานี่ก่อนครับ
เอาไหม
ผมถามนิดนึงพี่
ข้อหาอะไรครับ
ผมถ่ายผมถ่ายบัตรประชาชนมาไอ้ใบขับขี่มาให้พี่เขาไม่ยอมรับพี่เขาว่าใช้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมาโวยผมยังไงพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่า พี่เป็นคนให้ผมถ่ายมาเอง
มาท่านขึ้นมาเดี๋ยวก็ว่ากันเออคุณต้องเข้าสำนักงานเออ
แชร์เข้ากลุ่มให้หน่อยครับกลุ่มนักรบด่านเถื่อนนะ
ถ้าจะใช้ได้เนี่ยนะเอาเอาไปที่ตัวคุณมาแสดงหรือไม่คุณก็ต้องแสดงใน Smart ดี แอล ที นะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้พี่ผมผมผมบอกเขาเองผมบอกเขาเอง ผมบอกเขาเองว่าเออโอเคไปกะขี่เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึงนะครับ
เออ
ครับครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ครับ
เออ
ผมผมบอกเองผมบอกเอง
อ่านี่เห็นไหมพี่เขายังยอมรับพี่เขาทำ
นะ ผมบอกเองผมบอกเองพี่ นี่ผมผม ใช้ใช้
ยาไอ้นั้นน่ะมันเป็นนะเขาถ่ายมาในมือถือแต่จริงๆอะถ้าจะถ่ายจริงๆเนี่ยมันต้องโหลด
ได้
ดี แอล ที Smart License เออแล้วแล้วมันจะมีข้อมูลเราสามารถคลิกได้
อ๋อ อ่า อ่าโอเคโอเค
เออถ้าในมือถือเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้แล้วถามว่าไปขี่ใช้ถ่ายเอกสารได้เมื่อเกิดมันหายอะหายแล้วต้องใช้เอกสารหรอไม่ใช่ น้องไม่ใช่
ทุกวันนี้เขาก็เลิกให้ใช้เอกสารแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่เขาไม่ได้ใช้เอกสารค่ะคุณ
ไม่เป็นไรพี่ ไม่อย่างนี้อย่างนี้ฮะ
ครับ
ใบขับขี่เนี่ย
อ่า
มันต้องพกเพราะว่าเราไม่ยึดคุณอยู่แล้ว
สำคัญเลยเพราะว่าเราขับรถ
ครับผม
เราต้องพกใบขับขี่
เราไม่ยึดคุณอยู่แล้ว
ไม่คือผมเห็นในเขาที่ประกาศบอกว่าคุณสามารถซีล็อกถ่ายเอกสาร
โอ้
ไว้ให้กับ
ใครอ่ะใครเห็นที่ไหน
ไม่ไม่ไม่ไอพี่หรอก
อันไหนเอาดูที่เอามาให้พี่ดูที่ว่าตรงไหนเขาบอกมา
มันมันต้องของจริงพี่
ฮะ
การขับรถเราต้องพกของจริง
ไม่ผมพกไงแต่ทีนี้รถผมมีสองคันอ่ะอันนี้อันนี้ผมยอมรับว่าผมผิดนะว่าผมลืมนะ
พี่พี่ไม่ได้เอามา ผมบอกก็เลยให้พี่ถ่ายมา
แต่ พี่ก็เลยให้ผมถ่ายมาแต่ผมเอามาให้
ใช่ใช่
แต่ผมไม่รู้ว่าประสานงานยังไงก็
มันไม่มี เอาอย่างนี้นะ
ผมก็ไม่รู้
กรณีถ้าใบขับขี่ถ้าถ่ายเอกสารเนี่ยไม่ได้หรอกถ้าเกิดกรณีใบขับขี่หายคุณก็ต้องไปทำให้เรียบร้อยแต่การขับรถต้องมีใบขับขี่พกพาไปยากถ้าไม่คุณไม่พกคุณก็ต้องมีโหลดนี่มันต้องมีอย่างนี้โหลด Smart ดี แอล ที License ออกมาและตรงนี้มันจะมีข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ให้เลยว่าข้อมูลของคุณเนี่ยโอเคมันจะลิงก์กับของเราอยู่ ว่ามันขาดหรือไม่ขาดเนาะเออ
อ่ะ
นะเอาไม่เป็นไรมาคุณมาไปนี่มานั่นมาปุ๊บ
อ่ะขอดูรูปหน่อยรูปรูปขอดูได้ไหมพี่
คุณยังไงก็ไม่นั่น
ครับ
ขอขอดูรูป
เบลเบล
ถ้าคุณมีใบขับขี่คุณไม่ว่า
ขอดูรูปรูปรูป
เบลมาไล่สดเนี่ยเบลเดี๋ยวเอาแชร์ของกุ้มไปนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นะ ส่งมายังจ๊ะ
อันนี้เนาะ
ส่งมาแล้วครับผมให้พี่เขาดูแล้ว
ไหนขอดูรูปขอดูรูปขอดูรูปหน่อย
อ่ะ
โอเคครับ